ข้าพเจ้านายอนุวัฒน์ พรหมสิงห์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระธรรมแด่องค์พระคำวปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัญจตุเทวตา สัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเขเต พรหมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายสัพพปานินัง ปูเรนตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเชนามาโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปูเรนตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเชนามาโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินัง ปูเรนตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเชนามาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนาสิติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวารันทหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภาควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสีอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสิติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวารตหันเตหิทาสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจายันยุนามยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยเมติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาปรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปาสารยปาสาริตังวาพาหังสัมมินชยเอวเมวะสุตตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโส อัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมะอิมังธรรมสมยังคากิตาเยวะอปราจิตสังคันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตถาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมากังสุสารถิวาเนตานิกเหตวาอินทยานิรักขันติปันติตาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินตขีลังโออัจจมเมชาเตจรันติสุตตาวิมลาจากขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิปุตตังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิงปาหายามานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัตโกภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวตเสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสงตติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยตาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยตาปิไมหังเอตาระหิอาจิกยิสามิภิกขเวเตวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเตวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเตวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปาจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุษย์กัสสามียัตถากุมาตติสิตาเยสิตากิริทปรังปหิตาตาสมาหิตาปตุสีหาวาลันสีนาโมโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนมินาวิลาเวนโยปัญจสเตยตวาวเนกปีลวัตเวตโตอมันตยีสัตตาสวเกสารเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตาปมากรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตามัตถคุงสหัสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิฏฐาสัพพาภูตาหงตัญจะสัพพังอภิญญายาวากิตวานจากุมาตโตมันตยีสัตตาสวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยีสามิกิราหิอนุปุปโสตัสสะ สัตตสหัสสาวยคากุมมากปีละวัตวาเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมตมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายคานานาตวานิโนเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตกิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเสสามิตาปัญจสตายคานานาสวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมปิโรราชาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหสังยัคคานังปิยุรูปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาติสังราชาตถารโทปสาสติการตบานังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตาปีตัสสะปะหะโวอินทนามามหาปลาเอติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิลโนตปสาสติโอมันทานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตาปีตัสสะปะหะโวอินทนามามหาปลาเอติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาติสังราชาพิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตาปีตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาติสังราชากุเวโรตปสาสติยัคคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตาปีตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาติสังตถารัตโททักขิเนนะเวลุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันตลมานาอตังโสวเนกปีละวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัจจติกาสทามายากุเตนตุวิ เวนตุวิภูจาวิภูโตสหาจันทโนกามาเสโตจากินโนมันโดนิมันตุจาปะนาโดโอปปัญโยจาเทวสุโตจมัตเรจิตตเสโนจกันตโบนาโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโกเจวาติมพโรสุริยวัจจสาเอเตจันเยจราชาโนกันตปาสหาราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอุ อัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาราสหตาชกากัมภรสตราอากูปายาคาสหายาติปิยามานาตตรัฏฐาจะอากูนาคายสาสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยกาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปาคีวิสุทธจาโกเวหายสาเตวนามาชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเกมมกาสีปุตโตสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุปุตตังจิตาวชิรหาเตนะสมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวาเสเตอิติมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิติสุจิติตาปหาราโทนมุจิสหะสุตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาพรังเสนังเรราหุพัทธะมุปาขมุงธรรมโยธานานะพันเตปิกูนังสะเมเตงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตตากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสตากายาสเปนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสสิโนโมธมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอาสามาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทามาโกปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตานาคตานิปุรักกิตวาอาคูมันทวราหกาวะสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปุเรนตโตทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันอิโนอิติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสามิติงมนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชารามากีสิคาริวะอริตกาจโลชาจาภุมอุมภาปุปานิวาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยาอุริยาอาคูอาคูวาสาวเนสิโตมตเสเตทัสตากายาสเปนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงมนังสมานามหาสมนามานุสามานุสตมาทิธาปทุสิกาอาคูอาโคมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจาโรหิตวาสิโนปรมามหาปรมาอาคูเทวายาสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจจิสสิโนธนายังอาคาปชนโนโยติสาอภิวาสติตเสเตทัสสากายาสพเพนานาตวันอิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนังเคมิยาดุสิตายามาถตากาจยสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจอาสวานิมมานารติโนอาคูอัตถาคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงมนัง ทัเสเตเทวนิกายาสพเพนานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตเอ สัพเพนานาตวานิโนนามันวเยนะอาคันจุงอาคันชุงเยจันเยตสิสาสหปวุฒาชาติมาคีลังโอทาตินนานามาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันตังวะอสิตาติตังสุปัมมาปรมาโตจาปุตตาอิติมาโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมเพตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกาวะสวัติโนเตสัญจามัชโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพรหมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยังเอตาคันทะทะพันธทาราเคนะพันธมาตุโอสมันตาปริวาเรธโมมาโวมุ มุนจิทะโกจินังอิติตตามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตระมาหาจักขาลังกตวานเบละวังยะถาปาวุสโกเมโทธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุตโตอสยังบเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานจากุมาตโตอมันตยีสัตตาสวเกสารเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตาปมากรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยงสัพเพวิชิตา วิชิตาสังฆามาพยาติไตสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตะอาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุตตาภูตุงคังคาจะพระจะสพรหมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีตรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิสัยไสเสนเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาเคปีสาจพุตตกาลีชยชยทุนนิมิตตาโลคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันโตชยชยคัจฉคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนาริปุณสุทีโนรติชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกรารัจจาภวะเคชยชยวรุณยะเคชยชยรักกเสสุรภูชเตชาชยชย พระเมนทคณาชยชยราชาธิราสานใจชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรอโรหรินเทวาชยชยพรหมสุรโกชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาระวิอินโทจเวนเตโยจกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรตถารตโกอัฏฐารสะมหาเทวาเสทิตาปัสสะอาตโย อิสิโนสาวกาชัยสัพพชัยยารามโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยโสเตภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาพรหมคณะมเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถานาคคณามหิสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชัยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานะอัปคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสโหติตังสุขโนสมะหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปราทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตาวานลปัตตเตปทากิเนเตอัตถรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหะสพเพหิยาติพีสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีขายุกาสทาโหนตัวสุขิตาโหนตุสัพพทารคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตากาเรปวาสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันโตยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินติกาสะอาราเมตาระโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจสุสุงภควาเอตาทโวจา อุปปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาติตตาธัมมานิยามตาสเปสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปปาทาวาภิกเว ตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสเปสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพตุสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนเต บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนาวาคเมยนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตัมปะหีนันตังอัปปะตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนันจะโยธัมมังตัทธาตัทธาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามโนปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามทันทิตังตังเบภัทเทกราโตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวสังมยามริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จากนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารังอิวะ ประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตาสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันเต ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันโต สุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขะสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุ ปัจจายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามะตินังสามิจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปทะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานินญาณิกังธัมมวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขาสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตถราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทเวปวัสตุ วุติภายายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันตุติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสาพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยจากอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ขอให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ